สวัสดีครับไบค์ครับ
สวัสดีค่ะกิฟค่ะ วันนี้เราพามาดูลักษณะกุหลาบที่เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ตัวนี้นะคะที่ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยชื่อ Bishop Castle นะคะ จะเป็นกุหลาบสายพันธุ์ที่เขาจะเป็นพุ่มกึ่งเลื้อย สามารถเลื้อยได้สูงถึง สาม เมตรเลยค่ะ คือจะบอกว่ากุหลาบเลื้อยเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยพุ่มเขาก็คือจะแบบทรงเขาจะพุ่งๆแล้วเขาก็จะดูเหมือนกับว่ามีหนามให้เกาะเกี่ยวเยอะๆอย่างนี้นะคะ อย่างบิชอปเนี่ยหนามจะเยอะมาก แล้วก็ทรงเขาจะเหมือนกับเลื้อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะพุ่มเขาจะแบบดูแบบไร้ทิศทางอะนิดนึง
หรือ
มันจะเหมือนกับเป็นทรงแจ้ๆหน่อยพุ่งๆอะค่ะ
ง่ายๆเลยครับ หรือไม่ก็ทักมาถามก็ได้ว่าลูกค้าสนใจที่อยากจะเลี้ยงกุหลาบเลื้อยมีพันธุ์ไหนบ้างนะครับ
เนี่ย ใช่
เราเนี่ยจะเป็นคนแนะนำให้นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าว่าชอบพุ่มชอบเลื้อย ชอบดอกใหญ่ ทักมาที่เพจสุพีการ์เด้นนะครับ
<laughs>
เราให้คำแนะนำ
ไม่มัน มันไปที่เพจเหรอ
อ้าวก็ขายของไง
วิธีการสังเกตนะคะ กุหลาบเลื้อยๆเนี่ยเขาก็จะลักษณะเขาก็จะเป็นตามฟอร์มเขาเลยเขาจะออกเลื้อยๆเราจะสังเกตเห็นเลยว่าพอเราเลี้ยงเลี้ยงไปเนี่ยเขาจะพุ่งสูงพุ่งสูงขึ้นนะคะ ส่วนมากกุหลาบเลื้อยจะออกดอกเป็นพวงๆอย่างนี้นะคะ เวลาเราที่เราเราจะดัดเขาเข้าไปเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะต้องมีซุ้ม ทีนี้บ้านลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นซุ้มแบบตัวอย่างที่เราทำให้ดูนี้นะคะ
ซุ้มโค้ง
เอาเป็นซุ้มครอบหรืออะไรก็ได้ตามที่เหมาะกับพื้นที่บริเวณบ้านลูกค้านะคะ แล้วเราก็จะจับเขาใส่เข้าไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็หา อะไรมัดเขานิดนึงค่ะ
อย่างครั้นี้เราใช้เชือกเนาะ
ใช่ คือบิชอปเนี่ยตัวเนี้ยเขาสูงสูงได้มากเลยค่ะ อย่างลูกค้าบางท่านเนี่ยถามมาว่าเออกุหลาบปลูกในเมืองไทยเนี่ยจะสามารถทำให้เหมือนในต่างประเทศได้ไหมที่สามารถที่จะเลื้อยสูงขึ้นสามเมตรได้กิฟตอบว่าได้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยบ้านลูกค้าเราอ่ะที่เอากุหลาบสายพันธุ์ต่างประเทศของเราไปเลี้ยงเนี่ยค่ะ มันเลื้อยขึ้นสูงเกินสามเมตรตลอดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลงลงดินนะคะ มันจะมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่านะคะ เหมือนกับมันไม่โดนควบคุมหรือจำกัดพื้นที่ในกระถาง กุหลาบมันก็เลยจะโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าระบบรากเขาลงไปชอนชัยหาอาหารได้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นกิฟแนะนำว่าถ้าคนที่อยากให้กุหลาบเลื้อยสูงเนี่ยปลูกลงดินเลยจะดีกว่า แต่ทีเนี้ยก็อยู่อยู่ที่การเตรียมดินและเตรียมแปลงปลูกดีๆด้วยนะคะเพื่อให้น้ำไม่ขังเนาะ
โอเคครับ อ่าพอหลังจากที่เรา
เนี่ยค่ะจับดัดประมาณนี้นะคะ
ผูกไว้แล้วเนาะ
แล้วพอหลังจากนี้สมมุติว่าดอกเขาโรยแล้วเนี่ยเราก็จะตัดทิ้งอันนี้สมมติสมมติเราตัดทิ้งเนาะ ตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยเราก็จะรอประมาณ สี่สิบห้า วันเนี่ยตัวช่อเนี่ยเขาจะยืดขึ้นมาเรื่อยๆเขาจะยืดขึ้นมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มันจะแตกขึ้น
นี่นี่เหมือนเหมือนเหมือนตัวนี้
คือเดี๋ยวพอพอเราโน้มกิ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงช่วงกิ่งเนี่ยมันจะโดนแสงใช่ไหม พอมันโดนแสงเนี่ยมันจะมีกิ่งเนี่ยครับแทงขึ้นมาจากตรงนี้ครับ จากตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมา พอมันแทงขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเอากิ่งเนี้ยมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมมันยืดขึ้นมาเราก็จะเอากิ่งเนี้ยโน้มเข้าไปตรงนี้ โดยการผูก แต่การผูกของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ผูกเข้า ไม่ไม่ใช่แบบดัดเข้าแล้วก็ดัดออกนะครับ เราจะใช้เป็นการโน้มเข้ามานะครับ
โน้มกิ่งเข้ามาแล้วก็มาหาอะไรล็อกเขาไว้อะค่ะ
ครับ
คือกุหลาบอะจะไม่สามารถที่จะเลื้อยและเกาะได้ด้วยตัวเองเหมือนพวกตีนตุ๊กแกนะคะเราจะต้องจับทิศทางให้เขาแต่ว่าเขาจะสามารถเลื้อยสูงขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้เราก็จะต้องตัดดอกโรยเพื่อให้เขาแตกเกิดกระบวนการแตกดอกใหม่อย่างตัวนี้เห็นไหมคะว่าสังเกตได้ว่าเขากำลังเริ่มเลื้อยขึ้นแล้วอ่ะอย่างดอกเนี้ยเดี๋ยวพอหมดรอบดอกนี้ปุ๊บสมมติกิฟตัดปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปอีกเรื่อยๆเราก็จะจับทิศทางไปเรื่อยๆตรงนี้เขาก็จะเลื้อยๆตามกันขึ้นมาลูกค้าหลายท่านเลยที่บอกว่าเลี้ยงแล้วไม่สูงสักทีอ่ะเพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะเข้าใจผิดแล้วก็จะตัดตัดลึกๆอ่ะตัดลงไปเตี้ยๆอย่างเงี้ยพอเขาจะสูงมันก็เตี้ยอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่าลูกค้าตัดทีนี้เวลาเราอยากจะตัดให้กุหลาบเลื้อยใช่ไหมคะเราอย่าตัดหนักให้เราตัดแค่ประมาณปลายยอดของเขาอะค่ะก็คือถ้าเทียบเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยต้นเนี่ยสมมติเป็นสี่ส่วนเราตัดแค่หนึ่งส่วนบนพอค่ะเพื่อให้เลี้ยงฟอร์มเขาให้มันเลื้อยๆขึ้นไปเรื่อยๆถ้าสมมติกิฟตัดอย่างเงี้ยตัดลงมาเลยอะตัดลงมาลึกแบบเนี้ยมันก็จะเตี้ยอยู่อย่างเงี้ยค่ะพอมันขึ้นมาอีกอะสมมติดอกมาออกตรงนี้ปุ๊บตัดอีกมันก็ไม่เลื้อยขึ้นสักทีถ้าเราต้องการให้เลื้อยเนี่ยเราก็ตัดเขาแค่หนึ่งส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนบนส่วนบนเล็กๆเนี่ยก็ตัดเหนือใบเลี้ยง
หนึ่ง หนึ่งส่วน เลยอ่ะ
อะตัด อ่ะหนึ่งส่วนปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นตาข้างหรือตรงนี้ก็ตามค่ะแต่ว่าเขาจะค่อยๆเป็นฟอร์มเลื้อยขึ้นมันสามารถแตกได้ทั้งที่ไบร์ทบอกก็ไม่ผิดค่ะมันก็สามารถที่จะเลื้อยขึ้นทางนี้ได้แต่จากตรงเนี้ยที่เราตัดไปแล้วมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันคือบางทีอ่ะมันอยู่ที่ทิศทางของแสงถ้าเกิดว่าเขาได้แดดในช่วงนี้ตาข้างเขาอาจจะออกมาเพราะกุหลาบเลื้อยมันก็จะออกออกไปเรื่อยๆของเขาตรงไหนที่มันมีตาแล้วมันได้รับแดดอ่ะมันก็จะแตก อ่า พออย่างนี้ปุ๊บสมมติหลังจากนี้อีกสามสิบห้าวันเขาก็จะค่อยๆมีฟอร์มใหม่ขึ้นมาเขาก็จะเลื้อยขึ้นมาเขาก็จะให้ดอก
ค่อยๆโน้มขึ้นไปต่อเหมือนเดิมครับ
ใช่แล้วเขาจะค่อยๆปีนขึ้นไปเองทั้งนี้ทั้งนั้นคืออย่าลืมในเรื่องของการหาอะไรมาล็อกกิ่งเขานิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ฟอร์มเขาเลื้อยอย่างที่เราต้องการค่ะแล้วก็การจับทิศทางต่างๆเนี่ยไม่มีผิดนะคะให้ลูกค้าดูฟอร์มหรือดูลักษณะที่ลูกค้าพอใจเราอาจจะปีนเขามาไว้ตรงนี้ก็ได้หรือจะล็อกตรงนี้อ่ะครั้งหน้ามาอาจจะเลื้อยขึ้นเสาขึ้นไปก็ได้ค่ะจับให้มันสวยค่ะให้มันไปกับโครงแล้วมันสวยเท่านั้นเองสายพันธุ์กุหลาบอังกฤษที่เป็นสายพันธุ์เลื้อยยอดนิยมในเมืองไทยนะคะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะเช่นอะไรบ้างคะคุณไบร์ท
ก็จะมี Red Eden นะครับ Max Spice Prosperity พวกนี้จะเป็นสายพันธุ์เลื้อยที่มีคำว่า climbing หรือว่า ซี แอล นะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่เป็นลักษณะพุ่มกึ่งเลื้อยก็จะมี Bishop Castle Graham Thomas Spirit of Freedom พวกนี้จะเป็นลักษณะพุ่มกึ่งเลื้อยทั้งหมดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะปลูกกุหลาบเลื้อยก็สามารถทักเข้ามาพูดคุย หรือจะให้ทางสวนเนี่ยไปปลูกกุหลาบเป็นสวนสไตล์อังกฤษทางเราก็ยินดีนะครับ
สามารถทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ที่เพจสุพีการ์เด้นนะคะ